คิดแบบคนรวย ยิ่งคิด ยิ่งรวยมากขึ้น คนรวยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเอง ฉันเป็นเจ้านายชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นเจ้านายของทุกๆอย่างที่ฉันอยากจะได้ แต่คนจนเชื่อว่าฉันถูกโชคชะตาลิขิตให้ฉันเนี่ยเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างมันขึ้นกับสังคม เศรษฐกิจ และโชคชะตา ถ้าคุณเองอยากจะร่ำรวยมากขึ้น คุณจะต้องเชื่อตัวเองว่าฉันสามารถกุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ ถ้าคุณไม่เชื่อเช่นนี้ คุณก็คงเป็นเหมือนคนทั่วไป ที่เขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถจะควบคุมอะไรของชีวิตเขาได้เลย เพราะว่าสังคมเนี่ยกำหนดมา เศรษฐกิจเนี่ยกำหนดมา โชคชะตาเนี่ยกำหนดมา คุณเนี่ยจะไม่มีทางคิดเลยว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจจะบริหารเงินได้ เพราะหากคุณเนี่ยควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ อย่าพูดถึงเงินเลยครับ ก็คงควบคุมไม่ได้เช่นเดียวกัน และแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ทัศนคติในแบบคนรวยที่เขาคิดกัน คุณจะต้องเชื่อมั่นว่าคุณคือผู้สร้างหนทางสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จด้วยตัวเอง ใครครับคือคนทำให้ตัวเองเนี่ยมีฐานะยากจน ใครครับทำให้ตัวเองเนี่ยมีฐานะปานกลาง ใครครับที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีฐานะร่ำรวยขึ้น สุดท้ายนั่นก็คือคุณ คนที่มี mindset จนมักเลือกที่จะสวมบทบาทผู้ถูกกระทำหรือว่าเหยื่อ แทนที่จะยืดอกรับผิดชอบต่อชีวิต ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ความคิดอันดับแรกนะครับ ในหัวของคนที่ถูกกระทำหรือว่าใช้ชีวิตแบบเหยื่อ จะเป็นอย่างเช่น ฉันเนี่ยมีชีวิตที่น่าสมเพชจัง โชคชะตาไม่เข้าข้างฉันเลย ทำไมชีวิตเป็นแบบนี้นะ เฮ้ย เงินเฟ้ออีกแล้ว เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยด้วยพลังแห่งความตั้งใจ คนที่มี mindset แบบผู้ถูกกระทำหรือเหยื่อเนี่ยมักจะลงเอยด้วยสิ่งที่ตัวเองคิด นั่นก็คือพวกเขาเหล่านั้นจะกลายเป็นคนที่น่าสมเพชขึ้นมาจริงๆ หรือว่าโชคร้ายขึ้นมาจริงๆ แล้วเราเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเนี่ยกำลังสวมบทบาทอะไร ผู้ถูกกระทำหรือว่าผู้ที่เป็นผู้เลือก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะมีสิ่งสังเกตอยู่สามข้อครับ ข้อหนึ่งเป็นนักกล่าวโทษ เมื่อถามว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ร่ำรวย ผู้ถูกกระทำส่วนใหญ่ หรือว่าคนที่ใช้ชีวิตแบบเป็นเหยื่อ เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการกล่าวโทษคนอื่นครับ โทษสังคม โทษเศรษฐกิจ โทษทุกคนที่เป็นปัญหากับตัวเอง ซึ่งหมายถึงขีดความสามารถของคุณในการโยนความผิดใส่คนอื่น หรือว่าสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ต้องหันกลับมาดูตัวเองเลย สำหรับคนที่สวมบทบาทผู้ถูกกระทำก็อาจจะสนุกครับที่คิดแบบนี้ รู้สึกสบายใจที่ไม่ต้องโทษตัวเองหรืออะไรก็ตาม ผู้ถูกกระทำมักจะโทษระบบเศรษฐกิจ รัฐบาล ตลาดหุ้น นายจ้าง ลูกจ้าง โทษผู้จัดการ โทษพ่อแม่ โทษหัวหน้า โทษทุกคนไปหมดเลยครับ พวกเขากล่าวโทษพ่อแม่ตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับคนกลุ่มนี้ทุกอย่างเป็นความผิดของคนอื่น หรือว่าสิ่งอื่นเสมอ สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือสิ่งใดๆหรือใครก็ตามที่ไม่ใช่แค่ตัวเอง ข้อสอง แนวความคิดของผู้ถูกกระทำเขามักจะเป็นนักแก้ตัวครับ ถ้าผู้ถูกกระทำเนี่ยไม่หาทางโทษคนอื่น คุณก็จะได้ยินพวกเขาแก้ตัวหรือว่าหาเหตุผลมาหักล้างสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น โดยพูดในทำนองที่ว่าเงินเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไรหรอก ความสุขเนี่ยสำคัญกว่า ขอถามสักข้อนะครับ ถ้าคุณบอกว่าสามีภรรยา แฟน คนรัก หรือเพื่อนของคุณเนี่ยไม่ใช่คนสำคัญอะไรนัก พวกเขาเนี่ยยังอยากจะอยู่กับคุณต่อหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ไหมครับ เงินก็เหมือนกัน ถ้าคุณบอกว่าเงินไม่สำคัญ นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่คุณหาเงินได้น้อยมากๆ หรือว่าถังแตก คุณจะมีรถไว้ใช้ทำไม ถ้ามันไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับคุณ คุณจะเลี้ยงหมาไว้ทำไม ถ้าหมาเนี่ยไม่ได้สำคัญกับคุณ คุณจะมีบ้านไปทำไม ถ้าบ้านเนี่ยไม่ได้สำคัญกับคุณ คุณจะมีโทรศัพท์มือถือไว้ทำไม ถ้ามันเนี่ยไม่ได้สำคัญกับคุณ ไม่อย่างแน่นอนครับ เช่นเดียวกัน ถ้าคุณไม่คิดว่าเงินเนี่ยคือสิ่งสำคัญ คุณก็จะไม่มีเงินเช่นเดียวกัน ใครก็ตามที่บอกว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ ย่อมไม่มีเงิน หรือว่ามีน้อยมากๆ คนรวยเข้าใจความสำคัญของเงิน และสถานะทางสังคมของมัน ในทางกลับกัน คนที่มี mindset คนจน หาทางทำให้ความเชื่อผิดๆของพวกเขา ฟังขึ้นด้วยการเปรียบเทียบข้างๆคูๆ พวกเขามักจะเถียงว่ายังไงซะ เงินก็ไม่สำคัญเท่ากับความสุขหรอก ยังไงเงินก็ไม่สำคัญเท่ากับความรักหรอก เอาล่ะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ หรือคุณคิดว่ายังไง อะไรสำคัญกว่ากันครับ แขนหรือขาของคุณ บางทีมันอาจจะสำคัญทั้งสองอย่างจริงไหม ฟังให้ดีนะครับ เงินคือสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกเรื่องที่ต้องใช้เงิน ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่ได้มีความสำคัญเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับทุกเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงิน แม้ว่าความรักจะช่วยให้โลกหมุนไป แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้คุณสามารถจ่ายค่าสร้างโรงพยาบาล โบสถ์หรือบ้านได้เลย และมันก็ไม่เคยทำให้ใครอิ่มท้องด้วย และมันก็ไม่เคยจ่ายค่ารักษาพยาบาลของคุณหรือพ่อแม่คุณได้เลย ถ้าตอนนี้คุณเองเนี่ยยังไม่ปักใจเชื่อ ก็ลองพยายามจ่ายเงินด้วยความรักสิครับ ถ้ายังไม่แน่ใจอีกก็ลองโผล่หน้าเข้าไปในธนาคาร แล้วขอฝากความรักดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอบอกคุณเลยว่าพนักงานธนาคารเนี่ยก็จะบอกว่ารปภมาจับคุณออกไปซะ ไม่มีคนรวยหน้าไหนครับ เชื่อว่าเงินไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่ามันไม่สำคัญ นั่นก็เป็นเหตุผลที่คุณถังแตก มีเงินน้อย หาเงินได้ยากลำบากมากๆ จงบอกว่าเงินสำคัญ แล้วมันจะสำคัญสำหรับคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่มี mindset แบบนี้ว่าเงินไม่สำคัญ เงินเนี่ยมันไม่สำคัญเท่าความสุขความรักอะไรหรอก คุณถังแตกแน่นอนครับ หรือว่าคุณอาจจะมีความล้มเหลวทางด้านการเงิน และคุณก็จะเป็นเช่นนั้นตลอดไป จนกว่าคุณเนี่ยจะกำจัดแฟ้มข้อมูลอันไม่พึงประสงค์ออกไป จากความคิดทางการเงินของคุณ ข้อสาม ผู้ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำมักจะเป็นนักบ่นเสมอ การบ่นเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดที่คุณจะทำต่อจิตใจคุณ สุขภาพ หรือว่าฐานะทางการเงินของคุณ สิ่งที่คุณให้ความสนใจเนี่ยจะขยายผลเพิ่ม มีพลังงานเพิ่ม เวลาที่คุณบ่น คุณกำลังให้ความสนใจกับอะไร คุณกำลังโฟกัสและสนใจสิ่งดีที่เกิดขึ้นกับชีวิต หรือว่าสิ่งที่มันเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับชีวิต เมื่อคุณบ่น คุณจะเห็นได้ชัดว่าคุณกำลังเพ่งความสนใจไปยังเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิต และเนื่องจากคุณเนี่ยจะได้ในสิ่งที่คุณให้ความสนใจ คุณก็จะได้รับเรื่องร้ายในชีวิตมากขึ้น เป็นหลักฐาน เอาเป็นว่าถ้าคุณบ่นเนี่ยแสดงว่าคุณสนใจมัน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณบ่นถึงอะไร คุณจะได้สิ่งนั้นกลับมาเสมอ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งสนใจทุกอย่างก็จะยิ่งเพิ่มการขยายผลมากขึ้น โดยสรุปแล้วคู่เหมือนจะดึงดูดคู่เหมือน นั่นหมายความว่าคุณคิดถึงหนี้ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่เป็นหลักฐานเกี่ยวกับการทำให้คุณเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น หมายความว่าเมื่อคุณบ่นเรื่องอะไรก็ตาม เท่ากับว่าคุณกำลังดึงดูดความเลวร้ายเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตครับ เคยสังเกตไหมครับว่าคนที่ชอบบ่นเนี่ยมักจะมีชีวิตที่ยากลำบาก ดูเหมือนทุกอย่างที่สามารถผิดพลาดได้ก็จะผิดพลาดไปซะหมดในชีวิตของคนพวกนี้ พวกเขาก็จะชอบพูดว่าแน่สิฉันก็ต้องบ่น ดูสิว่าชีวิตตอนนี้ของฉันเนี่ยมันย่ำแย่แค่ไหน โชคชะตาเนี่ยไม่เข้าข้างฉันเลย และตอนนี้เมื่อคุณเนี่ยได้รู้ทฤษฎีนี้แล้ว คุณสามารถบอกพวกเขาให้เข้าใจสมัยว่าไม่หรอกชีวิตคุณแย่เพราะว่าคุณเอาแต่บ่น มันย่ำแย่แค่ไหนต่างหาก ทีนี้ก็เริ่มทำทุกอย่างที่ต้องทำ ไม่ใช่ว่ามัวแต่บ่นแต่ไม่ทำ เมื่อคุณบ่น คุณกำลังแปลงร่างเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเลวร้ายที่มีชีวิตครับ ทางที่ดีนะครับ คุณไม่ควรเข้าใกล้ไปคลุกคลีกับพวกที่ชอบบ่นเลยจะดีกว่า ถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ คุณก็ต้องถอยห่างให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะฉะนั้นบรรดานักบ่นเนี่ยพวกเขามักจะมีพลังงานลบ และพลังงานในด้านลบเนี่ยมักจะเป็นโรคติดต่อครับ เช่น เจอคนเฉยขี้บ่น เราเนี่ยก็เลยเผลอไปบ่นตาม มีส่วนร่วมในคำบ่นนั้นคุณเคยเป็นไหม โอป้าก็เคยเป็นครับเมื่อสามปีที่แล้ว ตอนทำงานประจำ พวกเขาบ่นว่าบัตรเครดิตเนี่ยต้องจ่ายอีกแล้ว โอป้าก็เลยแบบ อ๋อ ฉันก็มีเหมือนกันนะบัตรเครดิต ต่างคนต่างเข้าใจกัน รู้สึกเหมือนจะบรรเทา แต่ความจริงไม่เลยครับ ก็ยังเป็นหนี้บัตรเครดิตเหมือนเดิมในสามปีที่แล้วครับ ทำไมคนส่วนมากเนี่ยรู้สิ่งนี้ก็ยังทนอยู่กับพวกที่ชอบบ่นเพราะอะไรครับ เหตุผลง่ายๆก็คือพวกเขาเองเนี่ยก็กำลังรอให้ถึงตาตัวเองบ่นบ้าง จะได้รู้สึกว่าบรรเทาและเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นสัญญากับตัวเองเลยครับว่าวันนี้เราจะไม่บ่น เราจะพูดถึงสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น ลองท้าให้กับตัวเองเนี่ยไม่ต้องบ่นเรื่องอะไรเลยที่เป็นเรื่องแย่ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญให้คุณพูดในสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้น การคิดแบบคนรวยเขาโฟกัสเป็นแค่สิ่งที่เขาอยากได้และต้องการเท่านั้น การโทษ การแก้ตัว การบ่นก็เหมือนกับยาแก้ปวดครับ มันเป็นเพียงเครื่องมือลดความเครียด และบรรเทาความกดดันจากความล้มเหลวเท่านั้น ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าคนเราเนี่ยไม่ได้ล้มเหลวในด้านใดด้านหนึ่ง เขาหรือว่าเธอจะกล่าวโทษ หาข้อแก้ตัวหรือว่าบ่นไหม คำตอบชัดเจนก็คือไม่ครับ ต่อไปนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าคุณพบว่าตัวเองเนี่ยกำลังกล่าวโทษ หาข้อแก้ตัว มีข้ออ้าง หรือว่ากำลังบ่นอยู่ ให้รีบเตือนตัวเองทันทีว่าคุณเนี่ยกำลังจะสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง คุณสามารถดึงดูดความสำเร็จหรือไม่ก็ความผิดพลาดเข้ามาในชีวิตได้ตลอดเวลา มันจึงเป็นเรื่องสำคัญมากครับ ที่คุณจะต้องเลือกคัดสรรการใช้ความคิดและถ้อยคำกับตัวเองอย่างชาญฉลาด จำไว้เสมอว่าโลกนี้ไม่มีผู้ที่มีแนวคิดเป็นผู้ถูกกระทำที่สามารถร่ำรวยได้ แต่ขณะเดียวกันนะครับ การสวมบทผู้ถูกกระทำหรือว่ามี mindset แบบนี้ก็มีข้อดีของมัน คนเราจะได้อะไรจากการตกเป็นเหยื่อล่ะ คำตอบก็คือความสนใจครับ ความสนใจมันสำคัญหรือเปล่า พนันได้เลยครับว่ามันสำคัญ ไม่ในรูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง เราแทบทุกคนเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อมัน และสาเหตุที่คนเราเนี่ยชอบเรียกร้องความสนใจก็เพราะว่าเราเข้าใจคำว่าสนใจผิดไป ซึ่งเป็นความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นกับเราเกือบทุกคนมาแล้ว นั่นก็คือเราสับสนระหว่างความสนใจกับความรัก มันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่เราจะมีความสุขและประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ในขณะที่เราเนี่ยยังคงโหยหาความสนใจอยู่ตลอดเวลา และถ้าสิ่งที่คุณต้องการคือความสนใจ ชีวิตคุณเนี่ยก็จะเหมือนอยู่ในกำมือของคนอื่น หรือว่าคุณอาจจะบอกตัวเองว่ามันขึ้นกับโชคชะตา โดยมากนะครับ คนประเภทนี้มักจะลงเอยด้วยการเป็นคนที่ชอบเอาใจคนอื่น และแน่นอนครับ พวกเขาเนี่ยกลัวไม่เป็นที่รัก กลัวไม่เป็นที่สนใจ กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ ก็เลยมักจะก้มหน้าก้มตา เรียกหาการยอมรับความสนใจจากใครๆเสมอ นอกจากนี้การเรียกร้องความสนใจยังเป็นปัญหาเพราะว่าคนเราเนี่ยมักจะทำอะไรโง่ๆเพื่อให้ได้มันมา ด้วยเหตุนี้เราจึงควรแยกแยะความสนใจและความรักออกจากกันให้ขาด ด้วยเหตุผลหลายประการด้วยกัน ประการแรกครับ คุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ประการที่สอง คุณก็จะมีความสุขมากขึ้น และประการที่สาม คุณจะสามารถค้นพบความรักที่แท้จริงในชีวิต และส่วนใหญ่แล้ว เมื่อคนเราเนี่ยสับสนระหว่างความรักและความสนใจ พวกเขาก็มักจะไม่ได้รักกันด้วยความหมายที่แท้จริงของคำว่ารัก โดยมากแล้วพวกเขารักในศักดิ์ศรีของตัวเองมากกว่า เช่น ฉันรักในสิ่งที่คุณทำเพื่อฉัน ดังนั้นความสัมพันธ์เนี่ยจึงกลายเป็นเรื่องของตัวคุณเอง ไม่ใช่เรื่องของเขา และก็ไม่ใช่เรื่องของคุณทั้งสองคน เมื่อคุณแยกแยะความสนใจกับความรักออกจากกันได้ คุณจะสามารถรักคนอื่นในสิ่งที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่เพราะสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อคุณ อย่างที่บอกนะครับ ผู้ถูกกระทำเนี่ยไม่มีทางร่ำรวยได้ ดังนั้นเพื่อคงสถานะของผู้ถูกกระทำเอาไว้ พวกชอบเรียกร้องความสนใจ จึงพยายามคงสถานะคนจนเอาไว้อย่างสุดความสามารถ ถึงเวลาตัดสินใจแล้วครับ จงเลือกเอาว่าคุณจะเป็นจอมเรียกร้องความสนใจ หรือว่าคุณจะเป็นคนรวย แต่คุณเป็นทั้งสองอย่างไม่ได้ ฟังให้ดีนะครับ คุณไม่สามารถเป็นทั้งสองอย่างได้ ถ้าคุณเนี่ยยังคงเป็นคนที่กล่าวโทษ หาข้ออ้าง พร่ำบ่น หรือว่าโทษทุกคนไปหมด เท่ากับว่าคุณกำลังทำลายอนาคตทางการเงินของตัวเองครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องดึงพลังอำนาจของตัวเองกลับมา และยอมรับว่าคุณคือผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ รวมทั้งทุกๆสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นด้วย จำไว้ว่าคุณเป็นคนรวย คุณเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตทางการเงินของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะมั่งคั่ง ถังแตก หรือมีฐานะใดก็ตาม คุณจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งที่คุณคิด เพราะฉะนั้นจงคิดในทางรวยให้มากที่สุด เพราะว่าคุณอยากจะเป็นคนรวย ก็ต้องคิดแบบคนรวย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับพอดแคสต์นี้ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยพิมพ์ให้หน่อยว่าเป็นประโยชน์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ช นักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จ ทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ E S A N นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ